ยะถาวาอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโน
เนี่ยน้องเพชร
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุ
วัตถุมงคลอะไรจากหลวงปู่นะครับนำภาพมาถวายหลวงปู่ครับ เป็นคนเดียวที่ได้เข้าใกล้ที่สุดในวันนี้เลยนะครับ
เจตนารมณ์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า สืบทอดเจตนารมณ์ทำดีของพระพุทธเจ้า
ได้คุยกับหลวงปู่ด้วยนะครับ แบบใกล้เลย
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยครับ
คือคุณตาสง่าเนี่ยแหละครับ มีคนวาดนะครับ แบงค์มงคลได้ไหม
ได้ครับได้
ไหนดูตัวเลขหน่อยได้ไหม500 เลยเหรอ
เลข แบงค์โอ้
95เหรอ
เลขสวยด้วย
โอ้เลขสวยด้วย 09 ไหนดูจับ
โอ้แมนครับแม่ ขอบคุณครับแม่
095นะครับ นี่แบงค์มงคลนะครับ
วันนี้วันที่2 ตุลา 67นะครับวันพระนะครับ เด็กน้อยคนนี้ ทำอะไรครับกำลังจะ
กำลังไหว้พระครับ
โอเคทำใบพระครับ ครับ โอเคต่อไปก็จุดธูปนะครับ สำรวมกายวาจาด้วยเอาวางไว้ก่อน วางไว้เราก็จุดธูป ธูป3 ดอกจุดธูปจุดธูปนี้ก็เอาอย่างนี้ได้นี่เอาอย่างนี้ก็ได้ใส่
ไม่ครับ
ไม่ใช่พ่อบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นก็ยกขึ้นตัวอย่างนี้ไหม พลิกขึ้นอย่างนี้ไหม ไม่เอานี่ไม่เอาใส่นี้ก็ได้นี่เอาใส่นี้แล้วง่ายๆดีกว่า อย่างนั้นแหละ คราวนี้ครับเซียนเพชรน้อยครับ กำลังจะ จุดธูปนะครับวันนี้เป็นวันพระวันที่2ครับ หลังจากไปกราบหลวงปู่ ท่านเจ้าคุณ พระราชวชรโสพลเรียบร้อยนะครับ เพชรน้อยได้เงินมา100 บาทนะครับ คุณพ่อสง่าได้เงินมาให้ พี่นัทไป095ถูกกันหมดบ้านเมืองเลยครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังคะคะวันตังอะนิวาเทมิสวาคาโตคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนคะคะวะโตสาวะสังโฆ สังฆังนามามิ
แล้วก็ท่องคาถาหลวงปู่แล้วก็
มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาลาหุสุริยังจันทังปะมุตจสุขอให้ลูกหลานร่ำรวยเงินทองขอให้แข็งแรง ขอให้ แม่แอมพ่อยุทธ ผมและยายปางและก็พี่นัทขอให้ พระแข็งแรงด้วยคาถามุสิลาสิริจันโทขอให้เรียนรวยปังปัง มะอาอุนะโมวิมุตานังนะโมวิมุติยาลาหุสุริยังจันทังปะมุจจสุมะอาอุนะโมวิมุตานังนะโมวิมุติยาลาหุสุริยังจันทังปะมุจจสุ สาธุ
ครับนี่ก็คือเพชรน้อยนะครับไหว้พระแล้วครับก็จุดธูปไว้โอเค
เอาแล้ว
ก็จุดไว้ก็เอาไว้ตรงนี้
ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
แต่แบบนี้เราจะไปถวายน้ำผึ้งให้หลวง ปู่เด้อ
สาธุ
ครับเป็นอันมาสิพิธีนะครับ
สาธุหนึ่ง
ครับ
สอง
ไม้ อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนะครับนี่คือเด็กสร้างนะครับ ครับยิ้มหน่อยครับ
ฮะ เด็กสั่งเหรอ
มีอะไรบอกพี่น้องก่อน FC เลยวันนี้ มีอะไรบอกนิดนึง
เด็กสั่งเหรอ
ไปแล้ววันนี้